สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ วันนี้ป้าบัวจะมาปลูกหอมแบ่งค่ะ ครั้งที่แล้วป้าบัวปลูกใส่วงล้อค่ะ วงล้อรถเนาะแล้วใช้ดินเก่าค่ะทำให้เกิดเชื้อราค่ะ ป้าก็เลยจะมาปลูกเปลี่ยนดินให้เขาค่ะ เปลี่ยนดินให้เขา เป็นดินที่ป้าซื้อมาค่ะนี่ค่ะ เป็นดินใหม่เนาะเปลี่ยนดินให้เขาแล้วก็ปลูกใส่กระถางเล็กๆค่ะเผื่อฝนตกหนักช่วง สิงหากันยาตุลาเราก็จะได้ยกเข้าร่มค่ะ เพราะว่าหอมนี่โดนน้ำฝนมากๆก็จะเน่าค่ะ เน่าเน่าค่ะ เราจะไม่มีพันธุ์ค่ะ ถ้าว่าเราไม่ดูแลไม่รักษา ก็ไม่มีพันธุ์ไว้ปลูกช่วงหน้าหนาวเนาะช่วงหน้าหนาวนี่ปลูกหอมก็งามค่ะ หวานผักใบก็งามเนาะเนี่ยค่ะ ป้าก็จะมา ปลูกหอมแบงค่ะ เปลี่ยนดินให้เขาเปลี่ยนกระถางให้เขาค่ะ ป้าก็ จะมาตัดใบออกก่อนค่ะ ตัดใบออก ใบนี่แล้วแต่ค่ะ บางคนก็ตัดบางคนก็ไม่ตัด แต่ป้าตัดค่ะ ป้า ปลูกมาตั้งแต่ <laughs> รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็คือเราก็ตัดใบเนาะตัดใบตัดรากค่ะ ตัดใบตัดราก แต่ครั้งนี้ป้าบัวจะไม่ตัดรากค่ะ จะเอารากไว้ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เอาใบแห้งๆเน่าๆนี่ออก แห้งๆค่ะ ดูสภาพแล้วเขาอยู่วงล้อรถเนาะเป็นดินเก่า ดินเก่าก็ไม่ได้ปลูก ปลูกขิงทีแรกปลูกขิง ป้าก็เอามาปลูก หอม แล้วก็ถอนหอมกินหอมขายแล้ว ป้าก็มาปลูกอีกครั้งนี้ไม่รอดค่ะ ไม่รอด เชื้อรา ค่ะ เชื้อรานี่ ใบย่อยไปเรื่อยๆค่ะ ปลูกพืชซ้ำๆเดิมๆให้ทำให้เกิดเชื้อราพืชเน่าค่ะ เราทำเราก็สังเกตไปเนาะเราทำ เราปลูกก็สังเกตไป มันเป็นบทเรียนค่ะ บทเรียนว่า เราทำแบบเนี้ย ไม่รอด วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ เด็กๆไม่ไปโรงเรียน เปิดการ์ตูนให้ดู ฝนก็ริน ว่าจะพาไปบ้านสวนสักหน่อย ถ้าไปบ้านสวนนี่ยุงลายเยอะมากค่ะ ยุงลายตัวเล็กๆเยอะมาก ครึ้มค่ะ ฝนลินลินแต่เช้าละ นี่ค่ะ แล้วก็เราก็มา แบ่งเนี่ยค่ะ เขาถึงว่าหอมแบ่ง นี่ไงค่ะ หอมแบ่ง นี่ค่ะ ปลูกกันค่ะ ปลูกแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม อันนี้ป้ารดไปบ้างแล้ว แต่ก็ไม่ชุ่มเท่าไหร่ นี่ค่ะ ปลูกแล้วไม่สนใจ ไม่ใส่ใจว่าเขามัน พืชเราเกิดอะไรขึ้นนี่ก็ไม่รอดค่ะ เน่าหมด เขาเรียกว่าจิบแนวค่ะทุกคน จิบแนว บางคนปลูกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ค่ะ คือไม่ใส่ใจ ไม่ใส่ใจไม่สนใจ อันนี้ ป้าปลูกก่อนดูเขาสดชื่นค่ะ ป้ามาให้ดู ป้าไม่ตัดรากค่ะ นี่ กระถางปลูกไม้ดอกไม้ของป้า ก็ดัดแปลงเอามาปลูกหอม ปลูกหอมแบ่ง ของเก่าเอามา
ยายครับ
ครับผม
ยายดูเล่นมีด
ครับ อ้าวเล่นมีดกระบาดมือแล้ว อย่าเล่นสิลูก อ้าวเก็บไว้ค่ะ มีดเอาไว้แกะกล่องนม อย่าเล่นสิคะบอกน้อง
เดี๋ยวหนูเจอมีด
ค่ะ เก็บไว้ลูกเก็บไว้อย่าเล่น จะมีมีดบาดมือจะไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ไปหาหมอเด้อ ไปหาหมอผ่าตัดเย็บเด้อ หอมเบ่งหอมเบ่งค่ะ ปลูกไว้ค่ะ ปลูกไว้ไม่ได้ใส่บ่าแบกหาม นี่ค่ะ กระเปาะกระเปะ เล็กๆน้อยๆที่ป้าบัวปลูก ไม้มงคล เล็กๆน้อยๆ กระเปาะน้อยๆนี่ก็ใส่ต้นเดียว กระเปาะน้อยๆนี่ก็ใส่ต้นเดียวนี่ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยน่ารัก น่ารักกระเปาะกระเปะ อันนี้ปลูกได้1 อาทิตย์แล้วค่ะนี่ค่ะเขาก็สดชื่นแบบนี้เป็นดินใหม่เนาะนี่ค่ะ รดน้ำสักหน่อย กระเปาะกระเปะ ลองทำตามเหมือนป้าบัวดูนะคะถ้าหอมเน่าหอมดูไม่ดีก็เปลี่ยนดินใหม่ ลองดูค่ะ รดเฉยๆนี่แหละค่ะก็เดี๋ยวก็เอาไปตั้งตากน้ำฝน ฝนก็ตกไม่แรงหรอกบางทีก็พืชผักก็ไม่เปียกด้วยซ้ำ พอแล้วค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนค่ะป้าบัวก็ปลูก วันละเล็กวันละน้อยค่ะ ปลูกผสมผสานค่ะ พอได้อยู่ได้กินพอได้ประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของเราเนาะแล้วก็เราก็ไม่ต้องวิ่งไปตลาดทุกมื้อทุกเวลาค่ะ บางทีเราไม่ได้ไปตลาดไปซื้อหมูซื้อไก่เรามีกับข้าวในตู้เย็นละมีหมูมีไก่ในตู้เย็นแล้วแต่ พืชผักพวกเนี้ยมันไม่มีเนาะ เราก็ต้องขับรถไปซื้อร้านค้าในหมู่บ้านแต่นี่เรามีอยู่หลังบ้านเรา เราก็มาเก็บค่ะมาเก็บในหลังบ้านเรานี่แหละ ไปประกอบอาหารมันคือความสะดวกสบายและความประหยัดด้วยค่ะนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนเก่าที่เข้ามา ชมคลิปจนจบคลิปมาช่วยดันคลิปให้ป้าเนาะดันชั่วโมงให้ป้าขอบคุณเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาค่ะแวะเข้ามาทักทายค่ะ แล้วก็ แวะเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์ มีสาระ ก็ฝากกดแชร์ให้ป้าด้วยค่ะคลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ